ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรายังคงเกาะติดคดีปิตุฆาตลูกอายุ 60 ปี ยิงพ่อบังเกิดเกล้าอายุ 88 ปี เสียชีวิตในบ้านพักในพื้นที่ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดตำรวจจับกุมตัวนายเสรีได้แล้วขณะนี้ไปกบดานอยู่ในรีสอร์ทในพื้นที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชล่าสุดในวันนี้ครับที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 และตำรวจชุดจับกุมทั้งหมดครับได้ร่วมกันแถลงข่าวปิดฉากคดีนี้ซึ่งเป็นคดีที่สร้างความสะเทือนใจให้กับสังคมโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ซึ่งน่าจะเป็นครั้งแรกที่เกิดคดีปิตุฆาตลูกฆ่าพ่อแท้ๆของตัวเองโดยได้ควบคุมตัวนายเสรีออกจากห้องขังของสภ.หาดใหญ่โดยได้ควบคุมตัวนายเสรีออกจากห้องขังของสภ.หาดใหญ่เดินทางไปยังกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ด้วยแต่ตอนแถลงข่าวไม่ได้นำตัวลงไป โดยนั่งอยู่ภายในรถและนอนหลับตาตลอดเวลาโดยสรุปภาพรวมของคดีนี้นะครับมาจากเรื่องที่ทั้งคู่มักจะทะเลาะกันบ่อยมากและอารมณ์ร้อนด้วยกันทั้งคู่วันเกิดเหตุนายเสรีกลับจากทำงานและพบว่าบ้านถูกปิดประตูล็อกไว้จึงเรียกพ่อซึ่งอายุมากและหูไม่ค่อยได้ยินและเชื่องช้าทำให้ทะเลาะกันจนนายเสรีบันดาลโทสะใช้อาวุธปืนยิงพ่อของตัวเองและขับรถจักรยานยนต์หนีไปกับภรรยาซึ่งเป็นชาวอำเภอท่าศาลาจนถูกตำรวจติดตามจับกุมได้พร้อมอาวุธปืน 9 มม กระสุนเต็มพิกัด 52 นัดเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุและปืนที่ยิงก็เป็นปืนเถื่อนที่ซื้อมานะครับและที่ทำให้ตำรวจสะเทือนใจที่สุดนะครับเพราะจากการสอบถามนายเสรีไม่ได้สำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปและไม่เอ่ยปากเรียกพ่อว่าพ่อแม้แต่คำเดียวโดยใช้คำว่าเขาตลอดเวลา เดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนพลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พลตำรวจตรีทิวทวัฒน์นครศรีผู้กำกับการ สืบสวนภาค 9 และพันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาแถลงถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังของคดีนี้รวมทั้งเสียงที่หลุดจากปากครั้งแรกของนายเสรีกันเลยครับ
บ้านนี้พ่อกับลูกเนี่ยมีการทะเลาะกันตลอดมายาวนาน นะ ลูกก็ใจร้อนพ่อก็ใจร้อน นะครับ จนวันเกิดเหตุเนี่ยก็มีปากเสียงกันอีก นะครับ จนลูกชายเนี่ย ใช้อาวุธปืนขนาด.45นะครับ automatic ซึ่งยึดมาได้แล้ว ยิงพ่อเสียชีวิตนะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดระหว่างพ่อกับลูก นะ ลูกฆ่าบุพการีอันนี้ไม่ดีนะครับ เอามาออกหมายจับก็คือชัดเจนครับในกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้าน เห็นพฤติการเต็มๆ หลังจากก่อเหตุแล้วลูกชายหลบหนีนะครับ เอามอไซค์คันนี้พาเมียซ้อนท้าย พกอาวุธปืนใส่ใต้เบาะนะครับ กระสุนเต็มพิกัดเลยเนี่ย ทั้งกล่องเลย ก็ตกราวๆ50 นัด นะ50 กว่านัดรวมในแมกกาซีน หลบหนีไป ก็ ทางทีมสืบของเราก็ ตรวจสอบแล้วก็ติดตามนะครับจนกระทั่งจับกุมตัวได้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เดี๋ยวรายละเอียดนี้ผมขอมอบให้ท่านผู้การ สืบภาค 9นะครับ พลตำรวจตรีธีรวัฒน์เป็นผู้ชี้แจง กับพี่น้องผู้สื่อข่าวต่อครับเชิญครับ
หลังจากเกิดเหตุมีทั้งสืบหาดใหญ่สืบจังหวัดสงขลาแล้วก็สืบภาค 9นะครับเข้าไปดูที่เกิดเหตุ ไล่จากกล้องได้รายละเอียด นะครับหลังจากได้รายละเอียดเราก็ติดตามโดยใช้วิธีการ ในทางการสืบสวนนะครับจนกระทั่งทราบว่า คนร้ายเนี่ยได้ไปหลบซ่อนตัวในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับเหตุเกิดเมื่อวันที่ 15 วันจันทร์ที่ประมาณทุ่มหนึ่งนะฮะเมื่อวานนี้ จริงๆประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยเราได้ตัวแล้วนะครับประมาณ 24 ชั่วโมง 15 กลางคืนเกิดเหตุ 16 เราออกหมายจับนะครับเป็นความรวดเร็วทั้งทีมพนักงานสอบสวนแล้วก็ทีมฝ่ายสืบสวนนะครับ 16 เราเช็ค ที่อยู่ของผู้ต้องหาได้นะครับเราก็ประสานที่ สืบจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเข้าทำการควบคุมตัวนะครับแล้วก็ได้ของกลางตามที่ ท่านผู้บัญชาการได้กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับรถจักรยานยนต์คันที่ปรากฏในคลิปที่สื่อมวลชนลงนะก็คือคันนี้เสื้อผ้าที่ได้ก็คือชุดที่แต่งกายในวันนั้น นะครับอาวุธปืนเดี๋ยวมาก็ตรวจเปรียบเทียบกับปลอกกระสุนปืนที่เจอในที่เกิดเหตุนะครับคดีนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งว่าสังคมค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คงเป็นปัญหาในครอบครัวนะครับทางตำรวจภูธรภาค 9เราก็เป็นห่วงนะครับก็มีอะไรที่ทางพวกเรารับใช้หรือแก้ปัญหาได้เรายินดีครับพี่น้องสื่อมวลชนมีท่านใดอยากจะสอบถามเรียนเชิญครับ
พ่อเนี่ยครับจากการสืบสวนนี้ เขารับสารภาพว่ายังไงบ้างครับท่านครับ
ครับเหมือนที่ท่านผู้บัญชาการท่านบอกไว้ก็ ในครอบครัวนี้เป็นปัญหาระหองระแหงกันอยู่นะครับระหว่างพ่อกับลูกซึ่งอาจจะทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน ในบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยจะมีกันอยู่4คนคือตัวคุณพ่อที่เสียชีวิตลูกชายที่ก่อเหตุภรรยาแล้วก็ลูกเลี้ยงนะครับลูกชายกลับมาที่บ้านแล้วก็ประตูปิดล็อกอยู่ ก็ได้มีการตะโกนให้คนในบ้านเปิดให้ ปรากฏว่าคุณพ่อ ด้วยความอายุเยอะแล้ว88 ปีแล้ว ก็ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างก็อาจจะออกมาช้าคือจึงเป็นสาเหตุให้ลูกชายซึ่งเดิม ซึ่งเขามีปัญหาในครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย บันดาลโทสะแล้วก็จัดการอาวุธปืนยิง พ่อบังเกิดเกล้าของตัวเอง
จากการสอบถามเนี่ยเขาได้สำนึกผิดหรือว่าจะไปขอขมาพ่ออะไรหรือเปล่าครับ
คือเมื่อคืนก็เป็นเรื่องที่สะเทือนใจนะครับ ผมก็คุยกับ ผู้ต้องหานะครับ ที่โดนจับนะครับ สักคำไม่ได้ยินว่าเขาเรียกว่าพ่อนะครับ ไม่ได้ยินนะครับ เรียกแต่ว่าเขา นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องสะเทือนใจของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ที่ร่วมกันจับนะไม่ว่าจะเป็นสืบภาคหรือสืบจังหวัดสงขลานะครับ ครับก็ได้ยินแล้วก็เรื่องสะเทือนใจจริงๆครับว่า ลูกไม่เคยเรียกพ่อว่าพ่อแม้แต่คำเดียวครับ ครับ
ไม่มีคำพูดครับ
อ๋อถึงพันผือมั่งอ่ะ วันที่เกิดเหตุนั้น
ไม่เป็นไร
มันเกิดอะไรขึ้นนะคะลุงเสรี
เรื่องมันยาว
พอจะเล่าให้ฟังข่าวๆได้ไหมคะ
ไม่เล่าดีกว่า จะให้การเฉพาะตำรวจเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะ
อืม แต่ลุงไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมอะคะ
คนเรามันไม่มีใครตั้งใจหรอก
ค่ะ
ไม่มีใครเจตนาไป ยิงพ่อตัวเองหรอกต่อให้โกรธกันแค่ไหน
อืม
มันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ แล้วเหตุผลนี่คือเรื่องอะไรอะคะลุงเสรี
ไม่ตอบแล้ว
ตอนนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะพี่เสรี
มันคนเรามันต้องมีความรู้สึกบ้างเล็กๆน้อยๆคุณก็น่าจะรู้ว่าแบบไหน
อืม นี่ลุงเสรีตั้งใจจะหนีไหมหรือว่าอยากจะกลับไปทบทวนก่อนหรือยังไงอะคะ
ไม่คุยแล้ว ก็ที่คุยก็คุยไม่คุย
ตอนนี้เหมือนกับพอเป็นข่าวไปอย่างเงี้ยค่ะคนก็ตั้งคำถาม
แน่นอน
ค่ะ แล้วคราวนี้พี่เสรีคิดว่าอยากจะพูดอะไรกับคนที่ตั้งคำถามอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เห็นไหม ข่าวเสนอฝ่ายเดียว
อ่าค่ะ
รายละเอียดไม่รู้อะไรเลย
ค่ะ เนี่ยวันนี้พี่เสรีมีโอกาสได้พูดแล้วมีอะไรจะพูดไหม
ไม่พูด ไม่จำเป็นต้องพูดไม่การพูดตอนนี้ก็คือมันการแก้ข่าว
อืม
ไม่เอาไม่ทำ
ค่ะ แต่ไม่ได้ตั้งใจ
คนเราจริงทุกวิชาชีพมันต้องมีจรรยาบรรณของตัวเอง
ค่ะ เพราะตอนนี้เหมือนกับเราก็อยากจะทราบถึงสาเหตุที่ลุงเสรีทำลงไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะต้องมีเหตุผลในการทำครั้งนี้อะลุงเสรีมีอะไรจะพูดไหม
ทุกการกระทำย่อมมีเหตุผล
ค่ะ แต่ยังไม่ตอบเนาะ
ไม่ตอบครับ
ได้ทีเดียวแล้ว โอ้
หลังจากที่แถลงข่าวเสร็จนะครับตำรวจได้ควบคุมตัวนายเสรีเดินทางกลับไปยังสภ.หาดใหญ่ทันทีและไม่มีการทำแผนเนื่องจากนายเสรีไม่ประสงค์ที่จะทำแผนและพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาดำเนินคดี3ข้อหาคือฆ่า บุปการีมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและจะยื่นเรื่องส่งฟ้องฝากขังต่อศาลจังหวัดสงขลาในวันพรุ่งนี้นะครับพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวและหากไม่มีใครมายื่นเรื่อง ขอประกันตัวในชั้นศาลนะครับก็จะถูกส่ง ต่อไปยังเรือนจำจังหวัดสงขลาทันทีครับนี่ก็เป็นการปิดฉากคดีปิตุฆาตลูกฆ่าพ่อของตัวเองที่ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาเราเกาะติดจนปิดฉากคดีนี้เลยครับ โอเค อะไร